กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends กับการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครครับ แปลความสามารถของตัวละครใหม่อย่าง Legend Limited Goku และ Frieza ครับจากภาคศึกประชันพลังนั่นเองเนาะ ก็หลังจากที่ปล่อยคลิปสุ่มกาชาไปก็ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมรวบรวมเพชรเปิดจนกว่าจะได้ และตอนนี้มันก็มาแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีความสามารถแปลกใหม่หรือความน่าเล่นของตัวละครนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรกันได้บ้างนะ เรามาเริ่มกันที่ซุงโกคูกันก่อนครับ ก็สำหรับโกคูจะเป็นตัวละครสีม่วงครับ แล้วก็เป็นเมริไทนะครับ มาทางด้านของอาร์สการ์นะครับ ทางด้านของ Strike Art นะครับ ก็เมื่อกดใช้งานก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นอีก 15%เป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Blast Art ก็เหมือนกันกับทางด้านของ Strike Art นะครับ ทางด้าน Special Move ครับ ก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะมีความรุนแรงของการ์ดฟ้าเพิ่มขึ้น 30%นะครับทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะลด Sustain Damage Cut ลง 30%เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้นะครับยกเลิกสถานะความสามารถฟื้นฟูเลือดเมื่อเลือดเหลือศูนย์ของคู่ต่อสู้ได้อีก 3 วิ ทางด้านของการ์ดเขียวโกคูนะครับ ก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูคิ 40 หน่วยครับ บวก damage เพิ่มขึ้น 20%นะ เป็นเวลา 20 วิ ยกเลิกสถานะอาการผิดปกติต่างๆนะ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีโดนศัตรูเนี่ย ก็จะทำให้เราจั่วไวเพิ่มขึ้น1เลเวลนะครับ เป็นเวลา 5 วิ ล็อกคู่ต่อสู้ไม่ให้เปลี่ยนตัวเป็นเวลา 3 วิ แล้วก็การ์ดใบนี้จะสามารถต่อ combo กับการ์ดใบต่างๆ ได้นะครับ ทางด้าน Main Ability นะครับSwitch Ability นะ ตัวละครนี้ก็จะสลับกลายเป็นฟรีเซอร์นะครับ แล้วก็จากสีม่วงเป็นสีฟ้า ฟื้นฟูเลือด 15%นะครับ ฟื้นฟูคิ 40 หน่วย บวก damage เพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็มีความสามารถป้องกัน cover change พิเศษของคู่ต่อสู้ได้อีก 10 วินั่นเองนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ Unique แรกนะครับ ก็เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ หรือว่าตัวละครนี้เข้ามาในสนามในรูปแบบของ Tag Switch นะครับ ตัวละครนี้ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 90%นะครับ ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ 60%เพิ่มอัตราการฟื้นฟูคิ 60%แล้วก็ลดค่าการจ่ายการ์ดของ Strike Art กับ Blast Art ลง 3 หน่วยนะ มีจั่วไวเพิ่มขึ้น1เลเวลนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านที่2นะครับ ก็เมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามก็จะได้คิ 25 หน่วยครับ บวก damage เพิ่มขึ้น 50%นะครับ ทำงานครั้งเดียวเนาะ ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ 10%เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็ได้ลูกแก้วดราก้อนบอล1ลูกนะครับ แล้วก็มี buff damage อีก 20%นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับที่เป็น tag Universe Left นั่นเองนะ อีก 20 วิเนาะ ในส่วนของความสามารถสุดท้ายนะครับ ของความสามารถนี้เนี่ยมันจะนับตามจำนวนที่เราใช้ tag Switch นะครับ ที่สลับมาเป็นโกคูครับ ไม่รวมที่โกคูลงสนามครั้งแรกเนาะ ก็คือถ้าสลับ 1 ครั้งเนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ ลดค่าการจ่ายก๊าซของ Strike กับ Blast ลง 3 หน่วย ในส่วนของครั้งที่2เนี่ยก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอีก 40% แล้วก็ลดค่าการจ่าย Art Card กับ Strike Art ลง 6 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนรูปแบบในการบีบบังคับให้เราสลับตัวเพิ่มเอา buff damage เพิ่มขึ้นนะในส่วนนี้ ของฟรีเซอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็สำหรับ unique แรกก็จะมีเพียงเท่านี้นะจ๊ะ มาต่อที่ unique ที่2นะครับ unique นี้เนี่ยก็จะมี cover พิเศษ Strike Art นะครับ ก็คือจะผลักคู่ต่อสู้ออกไปในระยะไกล แล้วก็ต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ unique gauge ของตัวละครนี้ก็เอาไว้ counter Rising Rush ได้นั่นเองนะครับทำงานได้ 1 ครั้งเนาะไม่ว่าเราจะ cover change ลงมาในสนามนะครับ หรือว่าโดนต่อการ์ดต่อ combo อยู่แล้วเขา Rising Rush เรายืนนิ่งๆ เราปัดไปข้างหน้าซ้ายขวาเนี่ยมันก็สามารถเคาน์เตอร์ได้หมดนะ นอกจากว่าคู่ต่อสู้จะมีความสามารถในการมี buff ป้องกัน cover change พิเศษนะครับ ก็คือเราสลับลงมาแล้วมันยัง Rising Rush ได้อยู่นั่นเองนะ ก็ระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของความสามารถด้านล่างนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกให้กับตัวเองครับ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตายลงไปแล้วตัวละครนี้เข้ามาในสนามนะ ตัวละครนี้จะได้เลือดเพิ่มขึ้น 20%นะครับทำงาน 2 ครั้งนะ ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมลง 2 วินะครับ แล้วก็สุ่มทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้สูงสุด 3 ใบนั่นเองครับทำงาน 1 ครั้ง ลดคีคู่ต่อสู้อีก 30 หน่วย แล้วก็ล็อก main ability คู่ต่อสู้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนร่วมทีมเราตาย 2 ตัวเนี่ย ตัวละครนี้จะได้ unique gauge กลับมานะครับเต็มนะครับเป็น 100%นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเราเคยเคาน์เตอร์ไปแล้วรอบนึงเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้ Strike Art หรือ Blast Art เนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดนะครับ 2%แล้วก็คีอีก 5 หน่วยนะครับ แล้วก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอีก 20%แล้วก็อัตราฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 20%เป็นเวลา 10 วินะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมตายลงนั่นเองนะครับ โอเค ก็ในส่วนของซุงโกคูก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ มาต่อที่ Final Form Freezer กันบ้างดีกว่านะครับ ก็มีความสามารถที่คล้ายๆกับโกคูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนที่ไม่ซ้ำกันละกันนะ มาเริ่มมาที่การ์ดฟ้าเนี่ย อันนี้ก็ความสามารถคล้ายกันนะ แต่ว่าคนละแอนิเมชันนั่นเอง ส่วนการ์ดเขียวเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ในทางด้านของการ์ดเขียวของฟรีเซอร์เนี่ยก็จะมีสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ 3 ใบนะครับ ถ้าการ์ดบนมือเราเนี่ยมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีล็อกนะครับ Strike Art ทั้งหมดของคู่ต่อสู้นะครับ เป็นเวลา 4 วิด้วยกันนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู Vanishing Gauge ให้กับเรานะครับ 70%นะครับ ถ้าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยตายนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ability นะครับ Tag Switch Ability ของตัวละครนี้ก็จะสลับกลายเป็นตัวละครโกคูนะ แล้วก็จากสีฟ้าที่เป็นฟรีเซอร์ก็จะกลายเป็นสีม่วงนะ ฟื้นฟูเลือด 20%ฟื้นฟูคิ 50 หน่วยครับ บวก damage strike damage นะนี้ fix ว่าเป็น strike นะ 30%เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็มีฟื้นฟูเลือดนะครับ ทีละนิดทีละน้อยนะ เป็นเวลา 15 วิ ในส่วนของ Unique Ability Freezer ก็จะคล้ายกับโกคูนะครับ ก็ลงมาในสนามหรือว่า Tag Switch เข้ามาเนี่ย ก็จะมี damage นะครับ เพิ่มขึ้น 90 ลด damage 60 นะ แต่ว่าตัวละครนี้จะมี damage การ์ดฟ้าเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ลดการจ่ายค่าของการ์ดฟ้าลง 10 หน่วยนะ มีจั่วไวเหมือนกันนะครับ1เลเวลนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็คือเมื่อศัตรูนะครับ เปลี่ยนตัวละครเข้ามาในสนาม ขณะที่ตัวละครนี้อยู่ในสนามนะ ตัวละครนี้จะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมานะครับทำงาน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มีฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับ แล้วก็บวก damage ของการ์ดฟ้าแรงขึ้นด้วยนะอีก 30%แล้วก็สุ่มล็อกการ์ดคู่ต่อสู้ 1 ใบเป็นเวลา 5 วินะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะเพิ่มเอฟเฟกนะครับ เหมือนกับโกคูนะครับก็คือเล่นกับ Tag Switch นะครับ โดยนับจากที่ว่าฟรีเซอร์เนี่ยลงมาในสนามกี่ครั้งนั่นเองนะเหมือนโกคูเลย แต่ว่าในส่วนของครั้งแรกที่สลับมาเนี่ยฟรีเซอร์จะลดค่าการจ่ายการ์ดฟ้าลง 5 หน่วย แล้วก็เพิ่มอัตราติด critical นะครับ 30%ส่วนครั้งที่2เนี่ยก็จะลดค่าการจ่ายการ์ดฟ้าลง 10 หน่วย แล้วก็เพิ่มโอกาสการติด cri เนี่ย 60%เลยทีเดียว โอ้โห เยอะมากสำหรับตัวละครที่ว่าสายติด cri นี่น่าจะเยอะสุดแล้วนะ โอกาสติด cri ของแก โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Unique Ability ที่ 1 มาต่อที่ของ Unique Ability 2 ครับฟรีเซอร์ก็มี Cover Change พิเศษเหมือนกับโกคูนะครับ ก็คือ Cover มาเจอ Strike ก็จะสวนได้แล้วก็ต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้นะ ส่วน Unique Gauge เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือการ Rising Rush ได้เหมือนกันความสามารถเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนตายอันนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าจะมีแตกต่างก็คือในส่วนของด้านล่างที่ว่าโกคูใช้การ์ดแล้วจะ regen เลือดกับฟื้นคีเนี่ยฟรีเซอร์ไม่มีครับ จะเป็นการที่ฟรีเซอร์โดน damage แทนนะครับ ก็คือเมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยโจมตีฟรีเซอร์จะจบ combo เนี่ยฟรีเซอร์จะทำการ regen เลือด 10%นะครับทำงาน 3 ครั้งต่อ 1 เกม แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจั่วช้าลงครับ1เลเวลนะครับ แล้วก็ยังทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเพิ่มค่าการใช้ Art Card เพิ่มอีกทุกใบนะ ก็เพิ่มมาอีก 5 หน่วยครับ เป็นเวลา 5 วิด้วยกันนะครับ โอเคเนี่ยนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของเจ้าฟรีเซอร์ เรามาดูทีมแล้วก็ Equipment ดีกว่านะครับ ก็ทีมผมเป็นเซนไค buff Universe Left นะครับ ก็จะคละๆกันแต่ว่าได้ buff ทุกตัวนะครับ เรามาส่อง Equipment ที่ผมเลือกใช้ดีกว่านะ ผมก็จะเน้นไปทางด้าน Strike Damage แล้วก็การ์ดฟ้าในการปิดเกมค่อนข้างไวนะ ก็จะชิ้นแรกนี่ครับ Strike Damage Special Move Damage นะครับ Special Move Damage Strike Damage ช่องสุดท้าย แล้วก็มี Special Move Damage แล้วก็ Strike Damage เหมือนกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับไปมาเจอทางด้านของ Saga from the Movie นะ ผมก็อยากจะแอบ อยากเปิดเพลงวะเพราะว่าเพลงมัน ทำให้รู้สึกฮึกเหิมในการ PVP <laughs> การ์ดเขียวไปครับ โอ้แต่ว่าการ์ดหมดมือ แต่เปิดไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ล็อกหลบ โอเค โอ้โหแรงบลัสไปครับเจอทางด้านของคูลเลอร์แล้วเราสวิชได้ครับ สลับมาเป็นฟรีเซอร์เลยครับ เราก็จะจ่ายการ์ดฟ้าน้อยลง ตายไปเนี่ย โอ้โหแรงเกิน แท็บ โอเคสไตล์ไปครับ การ์ดเขียวฟื้นคีมาหน่อย เก็บการ์ดฟ้าไว้ให้ฟรีเซอร์ เฮ้ย คีไม่พอพระเจ้าช่วยโอเค <laughs> คีหาย เพิ่มครับแล้วสวนไปเลยจังหวะนี้ เจอหินบีบอัดนี่ไง โคตรแรง หลบ สลับเป็นโกคูโอ้โหคีไม่พออีกแล้ว เสียจังหวะ โอเค cover ได้ครับ ลำการ์ดฟ้าไปหนึ่งที โอเคได้ปังมาก่อน เสียดายจัดตะกี้ ขี้ผมรีไม่ทันว่ะ โอ้โหหลบสวย เอาแล้วไง โกฮังกำลังจะลำผมยับยับ แล้วก็คอยระวัง ตอนเขา Rising Rush นะสังเกตดีๆว่าเขามี buff ป้องกัน cover change พิเศษหรือเปล่านะครับในส่วนของโกฮังเนี่ยจะมีตอนช่วงที่ unit เกตเต็มนะ แล้วก็ถ้าเขา Rising Rush มาก็ปล่อยโกคูตายไปนะอย่าเปลี่ยน cover มานะ <laughs> มันจะไม่ทำงาน โอ้โหมาลำยับจริง โอ้โหลำจนโกคูจะตายแล้ว สลับเลยแล้วกัน โอ้โห Rising Rush ครับ หมดแล้วสินะความสามารถในการ cover change พิเศษของแก เอ้ย นี่ไง อ่านเกมขาดต่อทิ้งไป หลบแล้วการ์ดมาแล้วการ์ดฟ้า สลับฟรีเซอร์แล้วการ์ดเขียวไปก่อน ตายซะ บีบอัด นี่บี้เข้าไปแล้วเพลงต้องมาแล้วจังหวะนี้ เป็น legends limited ที่โคตรนานอีกตัวหนึ่งแล้วก็เท่ ดันเข้าไป <laughs> นานจัด โอเค เปิดได้สวย
たな、フリーザ。
礼はいりませんよ。約束さえ守っていただければ満足です。
โอเคเจอทางด้านของ Saga From the Movie นะครับ ทีมนี้เป็นทีมที่การ์ดฟ้าแรงมากนะ
まさかオラたちが一緒に戦うなんてな。
ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มี cover change พิเศษ เคาน์เตอร์ได้ทั้ง Strike แล้วก็ Blast ถึง4ครั้ง
僕が守る。
เฮ้ยมันก็เชิงหนา ไอหมอนี่มันเอาเกิน เอ้ย เอาเกิน ตัดคอมโบด้วยตึงจัด เกือบตาย โอ้โหโดนครับ cover ผิดพลาดด้วย โอเค จะ30วิแรกนะผมโดนยับเลยไม่ได้ต่อการ์ดเขาเลยนะ โอ้โห อือหือ หลบดีครับ เปลี่ยนเป็นฟรีเซอร์ โดนบ้างล่ะ blast ไปครับ บีบอัด เอาหินบี้เลย ซ้ำ ฮึบ ขี้ไม่รีเลยครับ แล้ว blast ผมมาหมดมือเลยไง
敗北を味わうことになるでしょう。
นี่จักรพรรดิ ทำความเคารพสลับ ไหลกระแทกเข้าไปหลบอีกหนึ่งทีเหรอ โอเคเขาน่าจะการ์ดเขียวอีกหนึ่งจังหวะ แต่มันดึงจังหวะการ์ดเขียว โดนดิครับจังหวะนี้ โอ้โห Rising Rush มาอ้าว เจอดิเจอสวนนี่ไง อึดอึดอึดลัวลัว blast เสียดายนะผมคิดว่าแม่ง ไม่น่าทำแบบนี้อ่ะคือมันเป็น Rising Rush นี้ผมอยากได้แบบเป็นเทนจินฮังอ่ะ ที่ว่ากำลัง Rising Rush อยู่แล้วยิงมากันตัด Rising Rush แบบนั้นน่าจะดีกว่านะอันนี้เป็นถึงตัวละครใหม่และ Legends Limited ยังมีข้อจำกัด ในการใช้เคาน์เตอร์ Rising Rush ที่ค่อนข้างจะยากอยู่ โอเคเราสามารถหยุดเวลาได้แล้วนะครับ แต่เอาไว้ก่อน สลับดูสิ โอเค จั่วการ์ดเขียว สลับกับสไตล์อาร์ต ไม่ยอมเปลี่ยนตัวว่ะ อีกสักใบสิ สวย เปลี่ยนถูกจังหวะด้วย ไอเด็กเตี้ย หลบ สลับเป็นฟรีสบลาสเข้าไปเต็มๆ สไตล์ไปอีกหนึ่งใบครับ ต้องการ์ดเขียวแล้วเพราะโดนหนูปังตัดคีนะ
敗北を味わうことになるでしょう。
จั่วใหม่แล้วฟื้นคีกลับมา บีบอัด บี้เลย ตายไปซะ โอ้การ์ดฟ้าขึ้นมารัวๆเลยครับ น่าจะไม่รอดแล้ว สลับเป็นโกคูเอาคิ โอ้แต่ว่าไม่พอว่ะ ตัดเกตหลบ โอเค เรียบร้อย ยิงขึ้นเตา ฮึบ โยนกูออกไป ได้เลย บินแล้วฮะ ตูม โอเคจีครับ
たな、フリーザ。
礼はいりませんよ。約束さえ守っていただければ満足です。
มาเจอทางด้านของ ผู้พดุงความยุติธรรม นักสู้แห่งตัวแทนประจำจักรวาลแต่ละคนนะฮะ ทีมเขาก็แอบตายยากอยู่นะตัวแต่ละตัว
やっぱおめえすげえやつだ。
มี 2ชีวิตมีการไลซิ่งรัดมีหยุดเวลา สวย บล็อกได้ เป็นท่าเดียวกับโกคูร่างธรรมดาเลยหรือเปล่า คล้ายๆกันเลย cover style ของ ไซยาบูกับ Legends Limited โกคู ฟรีเซอร์ ฮึบ หมัดมวย สไตล์ไปก่อน อีกใบ เวียง สไตล์ไปเลยครับ เขาน่าจะ cover โกคูสีม่วงมาในจังหวะนี้ ไม่แฮะ สลับ แถบทิ้งไปครับ บอกเลยว่าโดนการ์ดฟ้าน่าจะจุก โอ้โห ชนพลังกัน มาดิ993เท่ากันเวลา โอ้ แพ้เฉย ไรนี่ สลับ ตัดคอมโบมาเลย
防いでみろ。
ครึ่งหลอดโคตรแรง ปึ๊บ สไตล์ไป คู่ต่อสู้มีทั้ง cover style แล้วก็ blast นะ โอเค ถือว่าผมอ่านเกมถูก แล้วก็อ่านเกมถูกถึง2รอบ สไตล์ไป โดนล็อก main ability ลำบากมาก ก็ห่อไรซิงรัดเฉย หลบแล้วกัน เอาโดนการ์ดฟ้าครับ โอ้โหโคตรแรง หลบ อ้าว เอาคืนไป แต่ว่าแกเราถึงตาย หยุดเวลาหรือเปล่า ยังแฮะ หยุดเวลาหรือเปล่า ฉันอ่านไว้แล้ว โอเค อีกหลอดหนึ่งสลับฟรีส ทิ้งไป
オラが相手だ。まだ終わってねえ。
หลบ บลาสครับ เฮ้ย หลบ โอ้เขาจะมี cover change พิเศษอยู่เหรอเนี่ย ผมคิดว่าใช้ครบไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรปึ๊บ โอ้โห โดนลำ หมัด โอ้โห ฮิตมันแรงจังวะ นี่สีเราชนะทางแล้วเนี่ย แต่ยังแรงอยู่ หลบดิครับ สไตล์ไป เอ้ย สไตล์ไปอีก โอ้โห การ์ดฟ้า2ใบ นิ่มๆ สลับโกคู โอเค การ์ดเขียวไปเลยครับ ทะลุบลาส จับเหวี่ยงแล้วต่อคอมโบด้วยการ์ดฟ้าปิดบัญชีถึงตายแน่นอน จังหวะนี้ follow up equipment พลังขึ้นเต่ามาเน้นๆเลย โดนดิครับ นี่ไง
私を投げ飛ばしなさい。
เคลี้ยงไปเลย โอเค จีครับ
たな、フリーザ。
礼はいりませんよ。約束さえ守っていただければ満足です。